sportnewsTDED อีกเช่นเคยแหล่งรวมข่าวสารลูกหนังฟุตบอลที่คุณรักไว้ที่นี่วันนี้ขอเสนอข่าว Bryan Mbeumo แมนยูเดินหน้าล่าตัวต่อฟาบริซิโอ โรมาโนยืนยันผีแดงยังเดินเครื่องเจรจาคว้าตัว Bryan Mbeumo อย่างต่อเนื่องแม้โดนเบรนท์ฟอร์ดปัดข้อเสนอรอบ 2 มั่นใจนักเตะอยากซบแมนยูแน่นอนแมนยูยังคงเดินหน้าลุยซื้อ Bryan Mbeumo ต่อไปแม้ถูกเบรนท์ฟอร์ดปฏิเสธข้อเสนอรอบ 2 มูลค่ารวม 62.5 ล้านปอนด์ก็ตามมั่นใจจะปิดดีลได้ตามหวังแน่ฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวแวดวงลูกหนังคนดังชาวอิตาเลียนยืนยันว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังไม่ยอมแพ้ในการไล่ล่าคว้าตัว Bryan Mbeumo กองหน้าชาวแคเมรูนแม้โดนเบรนท์ฟอร์ดปฏิเสธข้อเสนอไปแล้ว 2 รอบก็ตามเบรนท์ฟอร์ดปฏิเสธข้อเสนอรอบ 2 มูลค่า 62.5 ล้านปอนด์หรือประมาณ 2,812.5 ล้านบาทซึ่งแบ่งเป็นเงินต้น 55 ล้านปอนด์ประมาณ 2,475 ล้านบาทบวกโบนัส 7.5 ล้านปอนด์ประมาณ 337.5 ล้านบาทหลังโดนปัดข้อเสนอรอบแรก 45 ล้านปอนด์ประมาณ 2,025 ล้านบาทบวกโบนัส 10 ล้านปอนด์ประมาณ 450 ล้านบาทโรมาโนโพสต์ข้อความผ่านทวิตเตอร์วันเสาร์ที่ 28 มิถุนายนว่าการเจรจาดังกล่าว Bryan Mbeumo มาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงดำเนินต่อไปติดต่อโดยตรงอย่างต่อเนื่องแมนยูและเบรนท์ฟอร์ดหารือเกี่ยวกับโครงสร้างของข้อตกลงตามรายละเอียด add-on ที่สำคัญแมนยูยังคงมั่นใจเอ็มโบโมแจ้งทุกฝ่ายเมื่อ 3 วันก่อนเกี่ยวกับความปรารถนาที่ชัดเจนคือแมนยูโรมาโนทิ้งท้ายเอาละครับชอบกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามในช่อง sportnewsTDED ของเราด้วยสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ